ทำยังไงครับ เอาตะกร้าเลย
เป็นน้ำปริมาณตรงปีกครับ แล้วก็ใช้ขนาดของลมประมาณสามถึงสามไม่เกินสี่ครับ
ถึงเลยใช่ไหม
ครับ
ถึงเป้าหมายเลย โอเค เก่งมากครับ อืม
โดนคนเหรอคะ
มีโดนคนกับไปไกล ถ้าใครไปไกลก็ได้รางวัลหนึ่ง
ถ้าโดนคนเหรอคะ
ถ้าโดนคนก็ได้รางวัลหนึ่งร้อย
เล่นแล้วแม่งเก็บมือเหี้ย เออ นั่นละแล้วก็ปึ๊บแฮมปล่อยมาปล่อยหมองนี้ได้อสูบลมสามกับประมาณสี่นี่แหละสิพอดีพอดี
ข้าวสูบน้ำมันสิเหมือ
ฮะ
เปียกเว้ยยินเสียง
เอ้ย
ที่ไหน
ทีมนี้ครับทีมใช่
จับจับหัวคิวนะที่ใจ
โอเค เออ
กี่คน เอ้า
กลุ่มเศษกับกลุ่มเศษ
รอ แต่
เอากินส้มตำด้วยกัน
อย่าทะเลาะกันนะ
อ่ะผมไปหน่อย ใกล้เคียงพอให้รางวัลใกล้เคียงแม่นยำนะครับกลุ่มใกล้เคียงเมื่อกี้
ต่อไป
แบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อน
ได้ไหมได้แล้วนะ
จ้าครับพวกหนูใกล้เคียงทั้งไก่ทั้งแม่นยำ
นั่นแหละ
แบ่งหมู่
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณน้องมากครับอ่ะทั้งหมดแถวตรงมือเคารพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
น้ำขวดหนึ่งน้ำส้ม
ถ่ายรูปด้วย
มามามาสักรูปครับพอสักรูปครับ
จ้าหนูเป็นคนบอกมันจ้าหนูเปียกหมดเลย
อ่า